เล่าไปเรื่อย หลอนหลอน
เรื่องนี้มันเกิดขึ้นตอนผมเรียนอยู่ปีสองครับ เป็นเรื่องที่ผมไม่เคยลืมเลย เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องเล่า แต่มันเกิดขึ้นกับตัวผมเองโดยตรง มันคือผีเพื่อนของเพื่อนครับ ซึ่งเพื่อนผมก็คือไอเอ็มเพื่อนสนิทที่สุดตั้งแต่เรียนปีหนึ่ง จริงๆ ก่อนจะสอบปลายภาควันสุดท้าย ผมวางแผนไว้แล้วว่าจะไปเที่ยวบ้านมันช่วงปิดเทอม บ้านไอเอ็มอยู่พิษณุโลกครับ จังหวัดที่ผมก็ไม่ค่อยมีโอกาสได้ไปนัก พอสอบเสร็จเรากะจะนั่งรถทัวร์ไปทันที แต่แล้วก่อนวันสอบวันสุดท้ายหนึ่งวัน ไอเอ็มมันเดินมาหาผมตอนช่วงบ่าย น้ำเสียงมันดูเครียดๆแปลกๆ แล้วมันก็พูดว่า มึง ถ้าไปบ้านกูตอนนี้คงไม่สะดวกว่ะ ผมก็งง ถามมันว่า มีอะไรเหรอ มันถอนหายใจ ก่อนจะพูดต่อว่า เพื่อนสมัยมัธยมกูเพิ่งเสียเมื่อวาน ผมนี่ถึงกับนิ่งไปพักนึงเลย ผมอึ้งครับ เพราะตอนแรกผมนึกว่าจะเป็นแค่เรื่องเล็กๆ เช่น พ่อแม่ไม่ว่าง หรือที่บ้านมีงานอะไร แต่กลับกลายเป็นว่า เพื่อนของมันเสียชีวิต ผมก็คงเป็นใครที่ไม่เกี่ยวข้อง แต่ก็อดสงสารไม่ได้ ผมนิ่งไปพักนึงก่อนตอบมันว่า แต่มึงโอเคไหม ก็ไม่ค่อยโอเคว่ะ แต่ก็ทำใจละ ไอเอ็มพูดและถอนหายใจ งั้นกูยังไปได้นะ ไปช่วยงานศพเพื่อนมึงก็ได้ เพราะในใจตอนนั้นคิดว่าไปด้วยกัน ไปอยู่เป็นเพื่อนมัน ดีกว่าปล่อยมันเผชิญกับเรื่องเศร้าๆคนเดียว ไอเอ็มมองหน้าผมแล้วก็พยักหน้า ก็ได้ แต่มึงต้องไปวัดกับกูนะ ไปช่วยงานศพคืนนี้เลย โอเค ไม่มีปัญหา ผมตอบแบบไม่คิดอะไรมาก วันสอบสุดท้ายผ่านไปได้แบบไม่มีอะไรผิดปกติ พอบ่ายๆเราสองคนก็จัดกระเป๋า เรามุ่งหน้าไปที่สถานีขนส่ง นั่งรถทัวร์ไปพิษณุโลก ใช้เวลาเดินทางหลายชั่วโมงเลยครับ กว่าจะถึงบ้านไอเอ็มก็ค่ำแล้ว พอถึงบ้านมันก็รีบเอาของไปเก็บ แล้วรีบควานมอเตอร์ไซค์พาผมไปที่วัดทันที เพราะคืนนี้จะมีสวดพระอภิธรรมคืนที่สอง ทางจากบ้านไปวัดมันค่อนข้างไกลพอสมควร แถมช่วงกลางคืน ถนนเล็กๆข้างทางเป็นทุ่งนามืดสนิท มีแต่ไฟจากรถที่พอจะส่องทางได้ ตอนนั้นลมก็พัดเย็นๆมาเรื่อยๆ พอไปถึงหน้าวัด ผมกับมันก็จอดรถไว้ตรงหน้าศาลา ทันทีที่จอดรถและลงจากรถ ผมกับไอเอ็มก็รู้สึกพร้อมกันว่า มีกลิ่นบางอย่างลอยมาแตะจมูก กลิ่นเหมือนน้ำยาดองศพ ผมกับไอเอ็มหันมามองหน้ากัน แล้วมันก็พยักหน้าเบาๆ กลิ่นแบบนี้ใช่เลย ผมถึงกับกลืนน้ำลายครับ กลิ่นมันแรงเหมือนเดินอยู่ในห้องดับจิตเลยครับ ผมพยายามไม่คิดอะไรมาก เดินตามไอเอ็มเข้าไปในศาลา จุดธูปไหว้ศพผู้ตาย ชื่อไอ้ต้น เพื่อนสนิทของไอเอ็มมาตั้งแต่ประถม โลงศพตั้งอยู่บนแท่นขาว มีดอกไม้จันทน์วางเรียงราย และพระรูปนั่งอยู่ด้านหน้า เตรียมตัวสวดอภิธรรม แม่ของไอ้ต้นเดินมาหาเอเอ็มน้ำตาไหลไม่หยุด มือหนึ่งถือพวงมาลัยมาถวายพระ อีกมือกุมมือเอ็มไว้แน่น เอ็ม แม่ดีใจที่ลูกมา ต้นคงดีใจมากเลย มันเคยนั่งพูดทุกวันว่าอยากให้เอ็มมา ตอนแม่ถามว่าอยากให้ใครมาร่วมงานบวช มันบอกว่าจะชวนไอเอ็มมาด้วยให้ได้ ไอเอ็มพยักหน้า น้ำเสียงมันอ่อนลงอย่างเห็นได้ชัด แม่ครับ ผมเสียใจจริงๆครับ ผม ผมก็ตั้งใจจะมารดน้ำศพมัน แต่มันด่วนเกินไป แม่ของไอ้ต้นแค่ยิ้มเศร้าๆ แล้วเดินกลับไปหาญาติพี่น้อง ผมลูบไหล่เอเอ็มเบาๆ เป็นกำลังใจให้มัน หลังจากสวดเสร็จ ตอนแรกผมกะจะกลับบ้านนอน แต่ไอเอ็มบอกว่าคืนนี้จะนอนเฝ้าเพื่อนที่วัด เพราะพรุ่งนี้จะเป็นวันเผาแล้ว เพื่อนๆของไอ้ต้นก็จะมานอนเฝ้ากันหลายคน ผมตอบตกลงครับ ไม่กลัวเท่าไหร่หรอก บรรยากาศศาลาตอนดึกมันก็เงียบๆ มีแต่เสียงลมกับเสียงจิ้งหรีด เรากลุ่มหนึ่งนั่งล้อมวงกันอยู่ด้านหน้าศาลา พูดคุยกันเงียบๆ ระหว่างที่ผมกำลังนั่งฟังเพื่อนๆในเอ็มพูดคุยกันเรื่องความหลังสมัยมัธยม ผมก็ได้กลิ่นอีกแล้วครับ กลิ่นเดิมเลย กลิ่นน้ำยาอะไรสักอย่างที่เย็นว่าแปลกประหลาด และทันใดนั้นเอง เสียงสะอึกเงียบๆ ก็ดังขึ้นมาจากในศาลา เสียงเหมือนคนเสียใจสุดขีด สะอึกสะอื้นจนแทบหายใจไม่ทัน ผมขนลุกครับ หันไปมองไอเอ็ม มันพยักหน้าอีกครั้ง น่าจะได้ยินเหมือนผมแน่ๆไอ้ต้น ไม่ต้องร้องนะ คืนนี้พวกกูมานอนเป็นเพื่อนมึงแล้ว เพื่อนๆคนอื่นเงียบกริบ มีบางคนมองหน้ากันด้วยความตกใจ บางคนเริ่มน้ำตาซึม คงรู้สึกสงสาร ผ่านไปครู่หนึ่ง เสียงสะอึกเงียบลง ทิ้งไว้แค่ความเงียบงัน กับลมเย็นที่พัดวูบเดียว แต่ชวนให้ขนลุกซู่ แล้วอยู่ๆ ไฟในศาลากระพริบวูบหนึ่ง ก่อนจะกลับมาสว่างเหมือนเดิม ทุกคนต่างมองหน้ากัน บางคนเริ่มยกมือไหว้ บางคนทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ พยายามกลบความกลัวด้วยการเล่นไพ่เสียงดัง ประมาณตีสอง ผมกับไอเอ็มก็ปูนอนข้างกันใต้ศาลา โลงศพตั้งอยู่ไม่ไกลกันเท่าไหร่ ผมเริ่มง่วงมากๆแล้ว แต่ไอเอ็มยังคงลืมตานิ่ง ผมถามมันเบาๆ มึงจะไม่หลับเลยเหรอ มันตอบกลับมาเสียงแผ่ว กูกลัวไอ้ต้นมาหาอีก ผมใจหวิวไปหมด ก่อนจะตอบแบบปลอบใจ แต่มันคงดีใจแหละ ที่เรามาอยู่เป็นเพื่อนมันคืนนี้ กูก็คิดอย่างนั้น ไอเอ็มพูดจบก็ขยับตัวหันหลังให้โลงศพ มันจับแขนผมแน่น อย่าหันไปทางนั้นนะไอ้ต้น สภาพมันไม่ดี กูเห็นแล้วเมื่อคืน ผมตัวเย็นวาบไป พยักหน้าเงียบๆ แล้วค่อยๆหลับตาลง เวลาผ่านไปช้าๆจนถึงรุ่งเช้า แสงแดดอ่อนๆเริ่มสาดเข้ามาในศาลา ผมกับไอเอ็มตื่นพร้อมกัน รู้สึกเหมือนผ่านคืนที่ยาวนานที่สุดในชีวิตมาแล้ว พอบ่ายๆงานเผาศพก็เริ่มขึ้น ญาติๆและเพื่อนๆมาร่วมพิธีเต็มไปหมด ผมเห็นแม่ของไอ้ต้นยังร้องไห้ตลอดเวลา พิธีเดินหน้าไปตามปกติ จนมาถึงตอนเปิดโลงเพื่อให้ญาติพี่น้องดูศพเป็นครั้งสุดท้าย เพื่อนๆของไอเอ็มทยอยขึ้นไปดูหน้าศพ ผมลังเลอยู่นานว่าจะขึ้นไปดูดีไหม แต่ไอเอ็มนั่งนิ่งไม่ขยับ มึงไม่ขึ้นไปดูหน่อยเหรอ ผมถาม ไอเอ็มส่ายหน้าเบาๆ ไม่ดูดีกว่า เมื่อคืนกูเห็นแล้ว สภาพแบบนั้น พอแล้ว กูไม่อยากจำมันในสภาพนั้นอีกแล้ว ผมพยักหน้าเข้าใจ น้ำตาเริ่มคลอ ผมวางมือบนไหล่มันเบาๆ แล้วเรานั่งมองเปลวไฟเผาศพไอ้ต้นด้วยกันเงียบๆ หลังงานเผาศพจบลง ญาติๆก็ช่วยกันเก็บของในวัด แม่ของไอ้ต้นก็เดินมาหาเอเอ็มที่บ้านแต่เช้า เอ็ม เมื่อคืนต้นมาเข้าฝัน บอกว่าอยากใส่เสื้อตัวโปรด แต่แม่ไม่รู้ว่าตัวไหน เอเอ็มพยักหน้า แล้วพาแม่ต้นไปค้นเสื้อผ้าที่บ้านเก่าของไอ้ต้น จนเจอเสื้อยืดสีกรมท่าตัวหนึ่ง มีรอยขาดตรงชายเสื้อเล็กน้อย นี่แหละ มันชอบใส่ประจำ ไอเอ็มยิ้มเศร้า วันทำบุญตอนเช้า เสื้อตัวนั้นถูกพับวางอย่างเรียบร้อยอยู่บนพานหน้าพระ ระหว่างที่พระกำลังสวด ผมนั่งอยู่ข้างไอเอ็ม มองพานที่มีเสื้อตัวนั้นอยู่ แล้วอยู่ๆ ไอเอ็มก็กระซิบเบาๆ มึง เห็นต้นไหม ผมหันไปมองตามสายตามัน แล้วถึงกับขนลุกซ่า ผมเห็นจริงๆครับ เห็นผู้ชายคนหนึ่งนั่งคุกเข่าอยู่บนพื้น ใส่เสื้อยืดสีกรมท่าตัวเดียวกับที่วางอยู่บนพาน เขานั่งอยู่ข้างๆพ่อแม่ของเขา หลับตาพนมมือ ทำหน้ายิ้มเบาๆ เหมือนรู้สึกอิ่มบุญอย่างที่สุด ดูดิ หล่อเลยละ ไอเอ็มยิ้มทั้งน้ำตา ผมน้ำตาคลอ ก้มกราบพระตามบทสวด ปล่อยให้ภาพนั้นค่อยๆเลือนหายไปกับแสงแดดยามเช้า หลายปีผ่านไป ผมกับไอเอ็มก็ยังติดต่อกันตลอด ทุกครั้งที่มีโอกาสกลับไปพิษณุโลก พวกเราจะหาเวลารวมตัวกันทำบุญให้ไอ้ต้นเสมอ ไม่ใช่แค่เพื่อนที่ยังผูกพันกับเพื่อนที่อีกคนจากไป แต่เป็นความรู้สึกของมิตรภาพ ที่ไม่เคยตาย แม้ตัวจะไม่อยู่แล้วก็ตาม
ไว้พบกันใหม่
<laughs>